สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะทุกคน ก็มาทำงานสวนปลูกผักปลูกหญ้ากันต่อเนาะ เพาะกล้า ผักชีลาวนะคะนี่ก็เป็นเมล็ดผักชีลาวนี่ซื้อมา10 บาทนะคะนี่เขาแบ่งขายแต่จริงๆถ้าเราซื้อเป็นแบบ ถุงใหญ่ๆนะเนาะก็จะได้เยอะนะ เมล็ดพันธุ์ไม่ได้แพงอันนี้ตั้งแต่ปีเก่าก่อนมั้งเดี๋ยวลองเพาะดูมาดูวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะกล้าผักชีหรือว่าปลูกผักชี ไม่จะเป็นผักชีลาวผักชีไทยก็คอนเซปต์เดียวกันนะคะ
ก่อนอื่นก็มาเตรียมภาชนะสำหรับเพาะก่อนนะคะ อาจจะใช้ถาดหลุมสำเร็จ ถาดไข่ที่ไม่ใช้แล้ว กระถางไซส์เล็กๆแบบนี้ก็ได้
จากนั้นก็ นำดินใส่ ภาชนะที่เราจะเพาะนะคะหาอะไรรอง ก้นหลุมไว้นิดนึงก็เป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะ ดินนี้ก็เป็นดินผสมสำเร็จที่เราซื้อมานะคะช่วงนี้ก็ไม่ได้มีเวลา หมักดินใช้เองหมักไม่ทัน ซื้อมาแล้วก็มาเลือกกรวดเลือกหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้ออกนะแล้วก็ผสมแกลบเก่านะคะเข้าไป
แล้วเรา
สัก ครึ่งส่วนหรือ1/3ส่วนนะดิน1ส่วนนะคะ แล้วก็ขี้เถ้าอีกสักนิดหน่อยเป็นตัวปรับสภาพไล่แมลงแล้วก็เป็นธาตุอาหารเสริมเพิ่มไปในดินคลุกเคล้าให้เข้ากันเราก็จะได้ดิน เพาะกล้าต้นทุนต่ำนะไม่ใช่ผักเมล็ดพันธุ์แพงๆนะเราก็ไม่ต้องพิถีพิถันมากก็ได้ใช้ดิน ปลูกธรรมดานี่แหละ แกลบเก่านะคะมาอุดรู ถาดหลุมกันดิน ไหลหนีแล้วก็เติมดินเข้าไป ปลูกผักอินทรีย์กินเองหรือว่าเพาะกล้าผักขายก็คอนเซปต์เดียวกันนะคะเต็มหลุมอย่างนี้เราก็พรมน้ำก่อนนะให้แบบ ดินชุ่มๆก่อน แล้วก็ทำหลุมสักหน่อยนะคะไม่ต้องลึกนะ ทำหลุมเหยาะลงไป
แล้วก็
แค่นี้ก็เยอะแยะแล้ว ก็ประมาณ10 ต้นนะอย่าให้เยอะเกิน ชุมชนแออัดเกินมันจะแย่งอาหารกันนะคะเขาจะไม่โต ประมาณนี้1กอนะคะพอย้ายไปอยู่ถุงดำเขาก็จะอยู่ด้วยกันนะเราก็จะไม่แยกเขาออกจากกันแล้ว แล้วกลบดินพอมิด รดน้ำพอชุ่ม ชีลาวนี่ใช้เวลางอกก็พอๆกับชีไทยนะคะก็ประมาณ สัปดาห์หนึ่งแล้วก็จะเริ่มงอกออกมานะ อยู่ในถาดหลุมนี้ประมาณ2 สัปดาห์เราก็จะย้ายลงถุงดำนะคะ จริงๆอันนี้ถาดนี่มันเล็กไปหน่อยนะไซส์นี้สำหรับพวกที่เขาทำ